ฮะ เอามือเซาลงไว้แล้วแต่
พี่พนักงานแอบมาลง น้ำแข็งไว้ก่อนใช่ไหมพี่
มาลง
แสดงว่าแกมาลงก่อนเปิดร้านนั่นเองเลยจะเช้าเช้าเลยนะครับ ขากลับมาเลยมาแวะเก็บตังค์ใช่ไหม สวัสดีนะครับ มากันแล้วนะฮะวันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะครับ COFFEE CHA CAFE' นะครับ อยู่กับบรรยากาศดีๆนะครับ เครื่องดื่มต่างๆจากทางร้านพี่อ้อยเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะพี่อ้อยจะได้ออเดอร์ไหนนะครับ กับออเดอร์ลูกค้า อันนี้มีแบบ แชทมา สั่งออเดอร์ด้วยใช่ไหมครับพี่อ้อย
ทางแชทค่ะ
สั่งกันผ่านเพจ COFFEE CHA CAFE' นะครับ
สั่งกันทางแชท
นี่มีใส่ อะไรด้วยอ่ะสีเหลืองๆน้ำผึ้งหรือเปล่าครับพี่อ้อย
ใช่ค่ะอเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง สี ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ พี่อ้อย อเมริกาโน่น้ำผึ้งครับ สีสวยๆ เมื่อวานอยากจะบอกว่าลมแรงมากทุกคน
อ๋อ
แรงที่สุดเลย พายุเข้าด้านหลังร้านนะครับ
ร้ายแรงมาก
<laughs> ลมแรงเห็นว่าเข้าด้านหลัง ร้านดีนะไม่เข้าหน้าร้าน ถ้าหน้าร้านนี่พี่อาจจะเก็บไม่ทันหรือเปล่า อยู่ๆลมมานะ <laughs> เห็นพี่ที่ตลาดนัดก็ บ่นเก็บไม่ทันนะครับ
เครื่องทำกาแฟสดนี้ต้องเข้าก่อน นอกนั้นโดนฝนก็ปล่อยได้
ครับ
แต่ว่าถ้าทำกาแฟสดนี้ไม่ได้เลย เก็บอัน
ครับ
เก็บพออันดับแรก
ว่าอยู่เลยมาถ่ายพี่อ้อยทำไมอากาศร้อน ผิดปกติแหมตอนกลางวันแหมเนาะ
ร้อนเกินบ้านเกินเมือง
เออร้อนยืนนิ่งๆก็เหงื่อไหล พอตกประมาณ4 โมงเย็นเท่านั้นแหละ ฝนเทลมเทรถก็ติดด้วยนะครับ
แล้วจะบอก
สุดยอดว่า
คือ
เออ
วันไหนที่พี่อ้อยเก็บ
ครับ
มันจะไม่ตก
<laughs>
แล้วเมื่อวานคือ กินข้าวอยู่อะค่ะกินก๋วยเตี๋ยว
อ่า ครับ
แล้วแบบอ๋อมันก็คงไม่ตกหรอกเนาะ
อืม
เหมือนทุกครั้งนั่นแหละ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเก็บ กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแค่นั้นแหละ ลมแรงมาก ร้อย
ไม่รู้ว่าจะหลับ ไม่รู้ว่าจะนั่งได้กี่ชั่วโมง
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> นั่งบนรถใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่งบนรถ
นั่งบนรถ
กาแฟวันนี้สวยถูกใจพี่อ้อยไหมเนี่ย
ปริมาเป๊ะมาก
อ่า
ชอบนะเวลาเราทำสวยเราก็มีความสุข
ครับ ซอสช็อก
ราดช็อกให้หอม
อ๋อ ให้เขาข้นขึ้น
ๆใช่ค่ะ
อืม โอ้ยโกโก้ สีสวย ดูสีเข้มๆเลยนะครับ ครับลายด้านนี้สวยแท้ หนูตามลูกค้าพี่อ้อยเลยนะนี่ เนี่ยแก้วนี้ โกโก้ปั่นนะครับ แก้วนี้เป็นกาแฟสด
คาปูชิโน่เย็น 70 80 90 95
ลูกสาว
นะคะฝึกงาน
อ๋อ
เป็นเด็ก
ครับ
เป็นเด็ก เป็นเด็กแต่งตัวนั่งบนรถ คุณแม่ก็เลยมาขอ คุณแม่ก็เลยมาแจ้งข่าว
ว่าให้พี่อ้อยไปดูนะอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
ไปให้กำลังใจน้องเพราะว่าคุณแม่ก็เป็นลูกค้าประจำของพี่อ้อยนะคะ
อ่า ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่เอกก็บอกว่าหยุดเหมือนกัน
นานทีปีหนนะคะ
พอแก อ่า เมื่อเช้าไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไงแกบอกว่าพรุ่งนี้
อืม
แกบอกว่าไอหยุดนะอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็รู้เลยว่าเออสงสัยแกจะ หยุด หยุดเที่ยว
ไข่มุกเพิ่ม5 บาทค่ะ
เอา
เอาสักแก้วค่ะ
โกโก้เอาใส่โกโก้ให้พี่แก้ว
ช่วงนี้พี่อ้อยโกโก้ชาเขียว ขายดีประจำ ร่มเขียวเลยนะครับนี่ ช่วงนี้
ค่ะ
มีไข่มุกด้วย เอ้ยไม่ใช่ บุกมุกด้วยนะครับ แก้วไหนเนาะบุกมุก โกโก้ ในซอยนู่นนะครับ ซอยในเส้นในเมือง
ถ้าบุญนี้จอดคงเส้นคงวาเลยนะ
<laughs>
ไม่ต้องไปไหนแล้ว
แก้วนี้สั่งพิเศษกว่าเพื่อนเลยพี่อ้อย มีบุกมุกด้วย เห็นชาเขียวแล้วก็อยากกินแล้วทีนี้
อร่อยนะคะหอม
กลิ่นหอมๆนะครับ ชาเขียว
หอม
เมื่อวานไง ซื้อทานพี่อ้อยชาเขียวแก้วหนึ่ง
ทุกคนตามจริงมันก็ปิดฝาไม่ยากนะคะ
ครับ
เราอย่างเงี้ยกดปึ๊ก
<laughs> ดังกรอกกรอกกรอกเนาะ
ใช่มันก็จะปึ๊ก เลยนะ
พี่อ้อยทำชินหรือเปล่า ก็เลยดูเป็นง่ายไปเลย
เราก็คว่ำลงเราก็กดแปะกดแปะ
เห็นเพื่อนบอกว่าเมื่อวานมีออเดอร์แก๊ปด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เปิดคิวแรกเท่าไหร่แก้วพี่อ้อย <laughs> เสียดายผมไม่ได้อยู่ถ่าย
แปด
ผมกลับก่อน
ตากล้องไปนอนแล้ว
<laughs>
พี่ออยทักทายคนดูไปหรือยัง
น่าจะยังนะครับพี่อ้อย เพราะผมเปิดกล้องไปแล้ว <laughs> สวัสดีครับ เห็นพี่อ้อยยุ่งยุ่งอยู่
ถ้ามาช่วงยุ่งนี้คือลืมยาวเลยนะคะ ยาวเลย
พี่อ้อยจะลืมไปเลยใช่ไหม
ตากล้อง
เจอกันอีกทีปิดกล้อง
ไปก็ลืมจริง อันนี้ฮอกไกโด Big Brown Sugar นะคะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยเมนูนี้เอ้ยไม่ใช่สิ เจออยู่เจออยู่
มีประจำค่ะ
ใช่ เจออยู่
แต่ว่า บางทีก็จะเป็นช่วงที่ตากล้องปิดกล้องไปแล้วอย่างเงี้ย
ครับ ลืม เพราะว่าเห็นน้องคิตตี้มาซื้ออยู่
ใช่
แต่ว่าอย่างพี่อ้อยว่านี่แหละผมไปแล้ว
ไปแล้ว ปิดไปแล้ว
ครับ กินหอมมากเมนูนี้ก็ เปลี่ยนใจมาสั่งอันนี้ก่อนนะพี่อ้อย <laughs> ทีแรกว่าจะกินชาเขียว เห็นอันนี้แล้วกลิ่นหอมดีนะครับกลิ่น brown sugar
เดี๋ยวสักแป๊บก็เปลี่ยนแบบอยากกินโกโก้ปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน
ตอนนี้ปันใจจากช็อกโกแลตไม่ได้ <laughs> อร่อยจริงๆ ช็อกโกแลตปั่นใส่วิปครีมอร่อยมากนะครับ
เรียบร้อยได้แล้วจ้า น่ากินจังเลย ขอบคุณค่ะ สวยของตัวเองแล้ว
จะกินใช่ไหมพี่อ้อย <laughs> หิวน้ำตัวเองซะละ
ลืมกดอัด
<laughs> หิวก่อน โอเคนะครับขอบคุณนะครับทุกคนที่รับชมนะช่อง It's GOLF นะครับแล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ Coffee Cha Cafe นะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ